ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็ The Art I Love นะฮะ รถนี้ไม่ไม่ใช่นั่นอังคารวันพฤหัส ครับผม ผมก็คริปโตไซครับ วันนี้เป็น moderator ผู้ดำเนินรายการวันนี้ครับ เย้ สวัสดีครับ นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมวันนี้กันเลยครับผม อ่า
ป๊อป
มีมืออัดวิดีโออยู่
ป๊อปถ่ายการขึ้นกันนะฮะ spacebar ครับ
มาจึ๊บ อ่าครับผม ในส่วนอันนี้นะฮะก็จะเป็นการกิจกรรมที่เรารวมตัวของศิลปิน แพลตฟอร์ม แล้วก็นักสะสมงานกันนะครับ แล้วก็อยากจะสอบถามพี่นัทครับผม อันนี้คืองานเนี้ยเราจัดขึ้นเพื่ออะไรบ้างครับ
คุณมาก่อนเนาะ
ฮะ
โอเคครับ ก็คือว่า อยากจัดงานที่ศิลปินมาเจอกันเนาะ มันจะมีศิลปิน มีนักสะสม มีแพลตฟอร์มนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คืออยากให้สามนักคิดว่าสามคนนี้มาเจอกันมันจะเกิดอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็น liquidity ไม่เกิดจากการซื้อขายการสะสมการการเชื่อมกันเนาะ ก็เลยจริงๆหลักสามข้อง่ายๆคือ แชร์ผลงานมาเรียนรู้แล้วก็มาเติบโตแค่นั้นเลยครับ งานง่ายมาก ไอเดียงานวันนี้จริงๆเกิดจากน้องสุริยาหนุ่มรู้จักกันเนาะสุริยาหนุ่มบอกว่าพี่ผมอยากให้ศิลปินมาพูดเลยว่าแบบผมสร้างงานอย่างเงี้ยอย่างพี่หมูมาสร้างงานอ่ะ
อืม
ชอบงานตัวเองตรงไหน คอนเซ็ปต์แค่นั้นเลยครับนั่นก็เลยชวนมาสิบคน วันนี้แล้วก็มีแพลตฟอร์มมีขอบคุณแซนบอกเดี๋ยวแซนบอกได้มาขอบคุณด้วยเนาะสนับสนุนแล้วพี่ๆต่างๆ มารวมกันแล้วก็ Palette Space ของพี่โน้ตอยู่ไหนพี่โน้ตอยู่นี่ขอบคุณพี่โน้ตด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วแบบพี่ๆที่สนับสนุนอ่ะไม่ต้องขอเขาเยอะนะ ขอเขาก็ให้เลยครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปหน้าต่อไป
อ่าครับสไลด์ถัดมาครับผม
อยู่หรอวะ
ใช่ครับ พี่นัทต่อครับ
อ่าใช่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ
จี เอ็ม Club คืออะไรครับพี่นัท
จี เอ็ม Club คืออะไรเนาะเราจะรู้ว่ามีเพจเช้านี้ใช่ไหมครับเช้านี้สมัยก่อนจะเป็นรายงานข่าว แต่ช่วงนี้ข่าวก็ไม่มีนะครับสำนักข่าวก็เยอะขึ้น จี เอ็ม Club ก็เลย rebrand มาเป็นมาเป็นเหมือน คลับของคนที่พยายามผลักดันโปรเจกต์ด้วยด้วย community อย่างที่เรามาอยู่กันวันนี้ครับ Sandbox มาอยู่อ่า เอ็น ที สามหกศูนย์มาอยู่ NFTSquare มาอยู่เนาะ เพราะว่าการที่เรามีคอมมูไปผลักดันอ่ะมันได้ความจริงใจ นะครับมันทำยากมันทำยากมันใช้เวลานานแต่ว่ามันได้ผลดีนะครับแล้วก็เลยเกิดเป็นอีเวนต์เกิดเป็นการทำโปรโมชั่น quest ต่างๆขึ้นมานะครับก็เป็น จี เอ็ม Club แล้วก็น่าอยากจัดงานอย่างนี้ด้วยงานชอบมีทั้งแฟ้มมีอะไรให้นะครับ นะว่าแบบเป็นงานที่มีอะไรที่กลับบ้านไปเนาะน่าจะสนุกครับ
ใช่ครับ
เราใช้พนักงานแบบมาถ่ายถ่ายสมาร์ทโฟนนะไม่ได้ถ่าย นะครับเดี๋ยว
อ่า
อ่ะเราจะ
ต้องขอขอบคุณ The Sandbox ด้วยครับคุณทรายครับขอเชิญขึ้นครับผม
อ๋อโอเคได้ได้ค่ะขออนุญาต
อ่ะตบมือ
ขออนุญาตนะคะ เออจริงจริงๆต้องบอกว่าทุกคนคือสปอนเซอร์ของงานนี้แม้กระทั่งผู้เข้าร่วมงานเองนะคะ คือจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกไอเดียพี่นัทบอกว่าเฮ้ยน้องฟ้าพี่เพิ่งไปเจอพี่โน้ตมาว่ะเอออยากลองทำแล้วแบบถ้าเราทำกันเองอ่ะแค่คุยกันสองคนอ่ะมันคงไม่สนุกเนาะเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไม่ลองเอาศิลปินที่แบบอยู่บนเว็บสองเราก็แบบเอ้ยมีศิลปินของเราที่แบบมาทำเป็นเกมทำอะไรเงี้ยมาแลกเปลี่ยนได้เนาะก็กลายเป็นว่าตอนแรกก็คิดว่าจะมีกันแค่สองสามหัวกลายว่าเฮ้ยมีคนเข้ามาจอยอีกอะไรเงี้ยค่ะ
วางไว้สิบกว่าคนตอนแรก
ใช่เออตอนแรกเราก็ไม่คิดซึ่งเราหวังว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะอยากให้ทุกคนแบบเออลองแชร์เป็นแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็ถ้ายังไงค่ะวันนี้ก็อยากแบบได้
ขยายมานิดหน่อย
feedback เพื่อที่ว่า episode หนึ่งเรามีแล้วครั้งหน้า episode สองเราอยากจะเชิญใครเข้ามานะคะก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่เป็นแรงผลักดันให้กับกลุ่มอ่า creator ในเมืองไทยนะทั้งเว็บสองแล้วก็เว็บสามด้วยเนาะก็ขอบคุณพี่นัทค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อาจารย์
ครับ
น้องฟ้าด้วยครับ
ค่ะ
อ่าเรามาเริ่มกันที่ศิลปินท่านแรกกันเลยครับพี่นัทครับ
ออกไปมาก
คืองานนี้มันจะง่ายๆนะครับ นั้นจะเริ่มก่อนแล้วกันว่าแบบเราทำยังไงกันเนาะ ก็คือ จะมีรูปของศิลปินที่เขาเลือกมาแล้วมารูปหนึ่ง แล้วก็มาบอกว่า ทำไมเราเราชอบรูปเนี้ยเราไม่ได้บอกว่าต้องเป็นรูปที่ดีที่สุดนะ แค่แบบเราชอบ ทำไมเราชอบเพราะอะไร แล้วก็เดี๋ยวสักสิบนาทีแล้วห้านาทีหลังก็จะเป็นเหมือนเหมือน ถ้าเป็นภาษา coaching ก็จะไปกับแฟนนะที่เขาเรียกว่า gift การให้ของขวัญน่ะ คนอื่นก็จะ feedback กลับมาว่าเขาชอบเพราะอะไร เนาะมันก็จะเป็นการ feedback เป็น two way communication นะครับ ของนั้นรูปแรก นั้นไม่รู้เพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะเป็นช่างภาพมาก่อนสิบกว่าปีนะครับ นั้นเรียนจบถ่ายภาพที่อเมริกา commercial แล้วก็มีท่องเที่ยวนะครับ อันนี้จะเป็นเปิดท่านมันไม่เห็น อันนี้จะเป็น หนึ่งในชุด Tiny Human นะครับ เป็น Solo Exhibition ของ ของตอนที่ดาลัสอยู่ รูปมันจะเป็นรูปคนตัวเล็กเนาะ มันมันอารมณ์เหมือนของซันเตอร์ที่เป็นแบบภาพถ่ายนึง <laughs> ไม่ได้ไปเทียบกับเขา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 เก่งมากนะ แล้วก็อารมณ์เนี้ยคนตัวเล็กแล้วก็ธรรมชาตินะครับ หลักๆของ Tiny Human ก็คือว่านั่นทุกว่าคนเราจริงๆมันแบบ เราชอบบอกว่าแบบจักรวาลหมุนรอบตัวเองมากนะ แต่ถ้าเกิดเราไปธรรมชาติยิ่งอยากให้ไปนอกประเทศไทยเลยนะ จะรู้ว่าเราเราเล็กเล็กลงมาก นะครับ แล้วภูเขานี้อลาบามาฮิลที่แคลิฟอร์เนียเนาะ ข่าวเนี้ยตอนนั้นไปไปกับพี่เขาอันนี้ไม่เขาเป็นคนไปเดินถ่ายรูปของเขาเหมือนกัน แต่เขาชี้แท่งนี้ครับอ่ามาวิทนี่ เขาบอกว่าแท่งนี้คือแท่งภูเขาสูงสุดที่คนสามารถเดินขึ้นได้ของอเมริกา แล้วเราก็มองแบบ ก็ดูไม่น่ายากเนาะ <laughs> แล้วก็ไปเดินมาครับสิบหกชั่วโมง
โอ้
ก็คือขึ้นตีหนึ่งลงกลับมาประมาณหกโมงเย็น นะครับ ก็พ่อกระดาษเละเลยครับไปทำไมฮะ แต่ไม่ได้บอกพ่อตอนขึ้นนะบอกพ่อตอนลงแล้วนะครับ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ก็จะคือว่า ธรรมชาติจริงๆมันสวยมากเนาะแล้วก็ถ้าใครได้ไปต่างประเทศจะรู้ว่ามันใหญ่มาก แล้วมันมันมันสลายตัวไปทุกวันนะครับ หลายๆที่ก็คือ อย่างพวก sea stack ที่ทะเลอะ สักแบบร้อยปีก็หายไปแล้วครับ ฉะนั้นวันหนึ่งที่เราถ่ายรูปอาจจะไม่เหลือแล้ว ถ้าไปดูของ Great Barrier ของทางออสเตรเลียที่เป็นปะการังอ่ะ ตอนนี้เป็นสีขาวไปแล้วนะฮะ ก็คือน้องๆเขาต้องไปดูผ่าน National Geographic
อืม
ก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูตาเปล่าแล้วอะไรเงี้ย มันก็เป็นอีกอย่างที่แบบว่าอยากให้ ออกไปเจอโลกกัน เพราะว่ามันเราจะรู้ว่าจริงๆตัวเราพอตัวเรารู้สึกเล็กลงอ่ะเราจะเป็นคนที่มีจิตใจแบ่งปันมากขึ้น เราจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงโลก นะครับ แล้วนะว่าสังคมมันจะน่ารักขึ้น พอเลยเป็นโปรเจกต์ Tiny Human ขึ้นมา แล้วก็จะมีหนังสืออยู่ข้างหลังเนาะเป็นหนังสือท่องเที่ยวของนัทเอง หยิบไปดูกันได้นะครับ แต่ขอถนอมถนอมน้องนิดนึงเล่มสุดท้ายแล้วครับ หยิบ กลับมากาแฟเต็มเลย <laughs> ร้อยร้อยเป็นเป็นโปรเจกต์นะชื่อ Travel Make You Richer นะครับ ก็คือว่าท่องเที่ยวทำให้คุณรู้สึกรวยขึ้น หยิบไปดูได้ครับ ตามสบายมี landscape แล้วก็มี Tiny Human ตอนจบนะครับ
อืม
ก็อนาคตก็คงอันนี้เป็น season ของอเมริกา แต่นะว่าอนาคตนะคงทำ season ของประเทศไทย ก็มีเก็บไปบ้างแล้ว สอง ปีที่แล้ว แต่ว่าเซตเนี้ยสามปี นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีใครมีใครอยากถามอยาก feedback อยากอะไรไหมสบายสบาย
เมื่อกี้ผมว่าจะถามเรื่องประเทศไทยเลยพี่นัทแล้ว
อ่า
ได้มีถ่ายไว้บ้างหรือยังครับผมของประ
ประเทศไทยถ้าชิ้นชิ้นแรกง่ายๆเลยก็จะเป็นชิ้นของของ เอ็น เอฟ ที ของเรานะครับ เดี๋ยวพี่มิ้มหยิบในกล่องให้หน่อยดิในกล่องเรามี มีอะไรก็จะมีทางภาคเหนือเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่านัดอยู่เชียงใหม่เนาะ เดี๋ยวให้ อันนี้เดี๋ยวลองไปดูอันนี้เป็นของห้วยน้ำดังนะครับ เดี๋ยวอันนี้นัดจะแจกตอนจบ เพราะว่างบนี้ที่ได้เขาสนับสนุนมาเยอะเลยฮะ แล้วนะก็ทลาย budget ไปเรียบร้อย <laughs> ด้วยแฟ้มด้วยปริ้นนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีทิปกับอะไรก็ตาม แล้วใครให้สูงสุดจะแจกอันนี้ให้นะครับ อันนี้เป็นเป็นเซตหนึ่งเป็นห้วยน้ำดังครับของเชียงใหม่ ก็ Tiny Human เหมือนกัน แต่มันใช้เวลาสะสมนะฮะ เพราะภาพมันจะถ่ายตามฤดูกาลฤดูปลายฝนต้นหนาวฤดูหนาวอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวให้ให้วนๆไปดูก็ได้ครับ ถ้าใครถือ เอฟ พี จี เอ็ม ก็จะเป็นรูปนี้อยู่แล้ว
อืม
มันเป็นการปริ้นแบบ metallic นะครับ คือบนบนเหล็กเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้สีมัน condense อะ แล้วมันจะสวยงามเวลาแสงสะท้อนของภาพธรรมชาตินะครับ
อืม
นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับพวก canvas ใน canvas ที่มี texture ของ canvas เนาะ ตัวกระดาษอะครับ แต่ของถ่ายรูปนี้เราไม่อยากมี texture อะ มันคือรูปถ่ายขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ อ่า โอเคมีใครอยากถาม
คำถามครับ คำถามครับ ภาพภาพเนี้ยครับ จะถามว่าอุปกรณ์หรือว่าอาวุธคู่มือของเซตเนี้ย คืออะไรแล้วก็ใช้เทคนิคอะไรครับ shutter speed เท่าไหร่
คือตัวตัวนั้นเลยครับกล้องตัวนั้นเลยก็คือ สิบหก
อ๋อตัวนี้เลย
สิบหก สามห้าครับเป็นเลนส์วาย
Canon Canon หรือ Sony
Canon Canon นั้นถ่าย Canon เพราะว่าอุปกรณ์ Canon นั้นเยอะครับนั้นเปลี่ยนไม่ไหวไม่มีตังค์ ฮะ ใช่แล้วก็เป็นตัวนี้แหละครับเป็นช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับขาวๆคือหิมะช่วงไปคืนจะช่วงปลายฤดูปลายฤดูหนาวนิดนึง ตั้งขาตั้งกล้องถ่ายธรรมดาครับ เหนื่อยสุดคือรอรอรอเพราะว่าเราจะไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราไปพระอาทิตย์ขึ้นหกโมงครึ่งเราไปตีห้าครึ่ง
อ๋อ อืม
ไปรอไปตั้งขาก่อนแล้วก็ถ่าย
ไม่
แล้วก็
ไม่ใช่ขามันจะสั่นใช่ป่ะ
มันมันไม่เชิงพี่เพราะว่าเราเราตั้งถ่ายรูปเนี้ยครับเราพระอาทิตย์อะเรารอชั่วโมงนึงอะมันมาช็อตเนี้ยมันเลื่อนขึ้นอะประมาณห้านาทีครับ แล้วก็เลยพออาทิตย์มันขึ้นเลยเสร็จมันก็สว่างจ้าแล้วเราก็อยากเราก็กดไปเรื่อยๆแหละแล้วเพื่อมาดูว่าช็อตไหนที่ สีสวยที่สุดของเราชอบ เราก็ดึงมาช็อตนั้น ถ้าเกิดเป็นภูเขาพระอาทิตย์จะขึ้นช้าหน่อยเพราะว่าต้องขึ้นผ่านภูเขามาอีกเนาะภูเขาก็จะมาทางทางนี้ใช่ไหม เอ้ยพระอาทิตย์มาทางนี้แล้วก็ฉาบมาทางนี้ เห็นไอ้ทางนี้ไหมครับทางเนี่ยเส้นเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่า White Whitney Portal ก็คือตัวที่ขึ้นไปเดินต่อเนี่ยครับ ขึ้นไปแล้วก็ เดินเที่ยงคืน ลงก่อนพระอาทิตย์ตก การที่ถึงยอดคือครึ่งทาง ใช่ไหมครับเพราะเราต้องเดินลงด้วย แล้วก็การขึ้นต้องขอใบอนุญาต นะครับอนุญาตจะเป็นหนึ่งคืนหรือค้างคืน บางคนบอกทำไมไม่ค้างคืนถ้าค้างคืนคุณก็ต้องแบกเต็นท์ขึ้นไปด้วย ก็แล้วแต่เลยแต่เฉลี่ยประมาณสิบเอ็ดชั่วสิบเอ็ดถึงสิบห้าชั่วโมงเนี่ยแล้วก็เดินสิบหกชั่วโมงทะลุเป้าเลยครับ
หนาวไหมครับ
หนาวครับ หนาวข้างข้างล่างไม่หนาวแต่ข้างบนอ่ะมันจะมีเขตที่มันเลยต้นไม้ขึ้นไปแล้วป่ะข้างบนจะมีต้นไม้ จะหนาวแล้วก็มันจะต้องเป็นช่วงที่ หิมะละลายแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ละลายก็ไม่เห็นทาง อืม มันจะมีช่วงแบบประมาณเดือนสองเดือนที่เดินได้ครับก็ต้องจับฉลากแล้วก็นั่นไป ไม่แนะนำให้ไปเองนะครับ ไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นทำนะครับ แต่ว่าอยากให้ไปธรรมชาติครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรียนรู้กลับมาคือ worst case ในโลกเราทุกวันนี้ กับ worst case ในนี้มันต่างกัน worst case วันนี้คือตาย
อืม
คือพลาดก็คือตาย มันจะมีก่อนหน้านี้มีคนหนึ่งที่ อ่าเขาโทรมาตามเพราะว่าเขาไม่ยอมคืนรถเช่า เพราะว่าเขาขึ้นไปแล้วไงรถเช่าก็อยู่นั้นแล้วเขาก็ตกเขา เราจะเห็นว่าคนคนเดินป่าชอบใส่เสื้อสีแจ๊ดๆอ่ะ พอเวลาเฮลิคอปเตอร์เขามองลงมามันจะเห็น สีส้มสะท้อนแสงสีเขียวสะท้อนแสงนะอันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่ง
รู้สึกชอบรูปในคอมมาก
ใช่สีมันจะไม่เหมือนกันใช่ใช่ครับใช่ใช่
ภาพในคอมสวยมากเลย คือในเนี้ยสวยมากอันนี้เหมือนแต่งแต่ง
อันนี้มันเป็น saturation ที่ที่หน้าจอปรับมาให้
สีมันจ้า
นะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ ไม่มีคำตอบเลยก็ได้
งั้นเราเริ่มต่อได้เลยครับผม
ต่อเลย เย้